นีลอาร์มสตรอง เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 เป็นนักบินอวกาศชาวอเมริกัน และเป็นมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์เป็นคนแรกของโลก เขาได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักบินอวกาศเมื่อปี 2505 และในปีพุทธศักราช 2512 เขาได้เป็นผู้บัญชาการของโครงการอพอลโล 11 ซึ่งมีเป้าหมายนำยานไปจอดบนดวงจันทร์ โดยมีสมาชิกในทีมคือ เอ็ดวิน อาร์เดล และไมเคิล คอล ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารเพียงดวงเดียวของโลก จัดเป็นดาวบริวารขนาดใหญ่ลำดับที่ 5 ในระบบสุริยะ มีระยะห่างจากโลกเกือบ 400,000 กิโลเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของดวงจันทร์มีขนาดประมาณ 1 ใน 4 ของโลก และถ้าหากเราชั่งน้ำหนักบนดวงจันทร์ น้ำหนักของเราจะคิดเป็น 1/6 ของน้ำหนักตัวเมื่อเราชั่งบนโลก เช่น ถ้านีลอาร์มสตรองชั่งน้ำหนักบนโลกได้ 60 กิโลกรัม เมื่อไปอยู่บนดวงจันทร์ก็จะเหลือเพียง 10 กิโลกรัมเท่านั้น และการเคลื่อนไหวของเราก็จะช้าลงด้วยเช่นกัน และเมื่อนีลอาร์มสตรองได้เหยียบลงบนดวงจันทร์แล้ว เขาก็ได้กล่าวผ่านวิทยุสื่อสารมายังโลกว่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่บันไดชั้นล่างกำลังจะก้าวพ้นกระโถนแล้ว นี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวกระโดดของมนุษยชาติ
และจากที่มนุษย์ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ในครั้งนั้น ก็ทำให้วงการวิทยาศาสตร์ก้าวไกลไปเป็นอย่างมาก และในวันนี้จะเป็นวันหนึ่งที่ก้าวเล็กๆของเด็กนักเรียนโรงเรียนกุหลาบวิทยา จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน
หัวเราะเลยนักหนา